สวัสดีค่ะ เรามาเริ่มพันกันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นทุ่นไดสตาร์ทนะคะ รถบิ๊กไบค์นะ Triumph Street Triple 675 cc นะคะ
วงจรตามนี้นะครับ ลง 6 นะครับ 4 รอบนะครับ เบอร์ลวดที่จะใช้พันใหม่ก็คือเบอร์ 21.5 นะครับ ก็เริ่มเกี่ยวเลยนะครับ ตรงไหนก็ได้นะครับ เราจะเกี่ยวเริ่มเกี่ยวตรงไหนก็ได้นะครับ ที่เราจะเอาซี่หัวคอมที่เขาดูแข็งแรงนะ ตัวนี้จะดึงมาทางนี้นะครับ ก็ต้องเกี่ยวแบบนี้นะ
แต่หน้าจอให้แป๊บนึงนะคะ
ก็เกี่ยวแบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้1นะครับ 2 3นี่นะครับ ที่3นะ นี่นะครับ ก็คือซี่ตรงนะครับ ซี่ตรงคือร่องที่1นะครับ ก็ตรงซี่ที่1แต่ตัวที่จะเกี่ยวก็คือ1 2 3นะครับ เป็นซี่ที่3นะ เกี่ยวหัวคอมนะครับ เดี๋ยวค่อยตัดนะครับ ดึงก่อนนะ โอเค ตัดแล้วก็6นะครับ6ก็1 2 3 4 5 6นะครับ นี่เลย4รอบนะครับ2นี่นะครับ แล้วก็เกี่ยวตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ทำการขูดนะครับ อันนี้ก็จะออกมาขูดนะครับ เดี๋ยวเก็บงานซี่แรกก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็ทำการตัดออกนะครับ ตัวซี่แรกนะ แล้วก็ขูด ตัวนี้ถ้านับจะเป็นซี่ที่4นะครับ1 2 3 4นะครับ เกี่ยวเริ่มจากหัวในนะครับ ซี่ที่3นะครับ พอขึ้นมาก็จะเป็นเกี่ยวเป็นซี่ที่4นะครับ พอสะอาดแล้วก็เกาะได้เลย นี่นะครับ เกาะเสร็จก็ มาเลยครับ สำคัญว่าเราต้องนับอีกทีนะครับ ถ้าเราลงผิดชะล่าใจเราจะผิดไปทั้งหมดเลยนะครับ 1 2 3 4 5 6ถูกนะครับ นี่นะครับ ต้องพันมาทางนี้นะครับ ถ้าพันผิดทางใช้ไม่ได้นะครับ
ตัวนี้ Big Bike Street Triple Triumph Street Triple 675 cc นะคะ ช่างทองกำลังพันทุ่นไดสตาร์ทอยู่นะคะ
ทีนี้ก็เป็น ตัวนี้นะครับ เป็น C ที่ 5 นะครับ C ที่ 5 นะครับ ก็ทำการขูดนะครับ แล้วก็ลงสล็อต ที่ 3 นะครับ 2 เช็คลวดว่าอย่าให้ออกนอกกระดาษนะครับ
ถ้าออกคือช็อตนะคะทุกคน
<laughs> ออกคือ ที่เราพันไปก็ต้องย้อนมาแก้ใหม่หมดแล้วนะครับ
เพราะว่ามันจะลงกาวช็อตนะ
บางทีพันเพลินนะครับ ชุดแรกๆลงกาวนะ ชุด กว่าจะรู้ก็พันเสร็จแล้วอย่างเงี้ยก็ต้องมารื้อใหม่นะครับ
ตัวนี้ค่อนข้างยากนะคะ ตอนรื้อก็ยากนะ เพราะว่ากันช็อตเขา ละลายหมดเลยเนาะ เหมือนต้องรื้อทั้งกันช็อตเลย ส่วนอยู่ข้างๆกันนะคะ เป็น X-Max ตัวนั้นน่ะเขาจะถ้ากันช็อตไม่ละลายเราไม่ต้องเอาออกนะคะ มันจะง่าย ตัวนี้ เห็นไหมคะเขามีกันช็อต นี่ของ X-Max ค่ะ ตัวนี้ก็โมเหมือนกัน มีคลิปแล้วไปดูได้ในช่องนะคะ ลงไว้เยอะเลย แต่จะให้ชัดเจนก็ไปที่ DIY มือทองนะ ช่อง YouTube นี่แหละ ขอโทษที่กล้องสั่นค่ะ ขยับเก้าอี้ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้ว ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เมียช่างด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ
มันตัวอาจจะเล็กนะครับ มืออาจจะบังนะครับ ก็พยายาม จะไม่ให้มือบังนะครับ นะครับ ก็พันง่ายๆไปอย่างนี้เลยนะครับ
ถ้ากล้องสั่นก็ขอโทษด้วยนะคะ
แล้วก็แค่นี้นะครับ เราก็ดึงออกมาขูดเลย ตอนแรกจะทำให้เห็นนะ หลังๆก็จะแค่มาร์กแล้วก็เอามาขูดเลยนะ เกี่ยวเลยครับ แล้วก็ลง สล็อตต่อไป อันนี้1 2 3 4 5เป็นสล็อตที่5แล้วนะครับ ในวงจรเนี่ยจะลงไปทั้งหมด4ชุดแล้วนะ สังเกตดูนะครับ สล็อตที่5ไปจนสล็อตสุดท้ายก็จะลงทับกันอย่างนี้นะครับ ตรงหัวคอมเนี่ยเขาจะทับกัน2ชั้นนะครับ ทับกัน2ชั้นนั่นหมายความว่าจะมีการเกี่ยวแบบเนี้ย อีกรอบหนึ่งมาทับอีกนะครับ ไม่ใช่พันเต็มแล้วเสร็จนะ
ไม่เหมือน X-Max
ไม่เหมือน X-Max ครับ เพราะว่าตัวนี้
เพราะว่ามันคนละรุ่นกันนะคะ
ที่ต้องใช้ลวด ขนาดนี้เพราะว่าตัวซี่หัวคอมเขาต่างกันนะครับ เห็นไหมครับ ความห่างของซี่หัวคอมนะครับ ถ้าเราใช้เบอร์ใหญ่เข้ามาเกี่ยวตรงเนี้ย ซี่หัวคอมน่าจะ ไม่มีช่องให้เกี่ยวนะครับ ขดลวดอาจจะ ชนกันนะครับ ดังนั้นเขาจึงใช้ลวดเล็กนะครับ ลวดเล็ก มันขี่กันได้ครับ ขี่กันแต่มันจะไม่โตนะ มันจะขี่กันขึ้นมา ถ้าเป็นลวดใหญ่มันจะอ้วนเต็มและชนกันเลยนะ ก็ชุดแรกๆก็ยังไม่ต้องดึงตึงมากนะครับ เพราะว่า ถ้าเวลาเราแต่งเพื่อให้ชุดทับเดี๋ยวเขาจะทับไม่ได้นะครับ ถ้าเราดึงตึงไปนะครับ เราต้องให้ พยายามให้เขาให้ตัวด้วย จะไปดึงเอาชุด ท้ายๆนะครับ
ส่วนขั้นตอนการรื้อเมียช่างลงคลิปเป็นช็อตเป็นช็อตให้ดูแล้วนะคะ แล้วก็วิธีเช็คนะ ทุ่นตัวนี้ช็อตนะคะ ก็เช็คให้ดูแล้วนะคะ มีวิธีเช็คให้ดูด้วยเนาะ ก็ไปหาดูได้เลยค่ะ ตัวนี้อาการคือพอเครื่องร้อนแล้วสตาร์ทไม่ติดนะ เครื่องเย็นสตาร์ทได้นะคะ พอเครื่องร้อนแล้วสตาร์ทไม่ติดนะ อืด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 แต่ไม่ไปนะ ก็พอถอดไดมาเช็คก็คือไดไหม้นะคะ ตัวนี้ไม่เห็น
ตัวนี้พันยากด้วยนะครับ เพราะว่าสล็อตเขาเยอะหัวคอมก็เยอะนะครับ ตัวสล็อตเยอะซี่หัวคอมก็เยอะนะครับ นี่นะครับก็ <coughs> เพิ่งจะมาได้ครึ่งหนึ่งนะครับเนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็เกี่ยวเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าเราก็จะพันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ พันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ ตอนนี้ถ้าเราลงอันแรกถูกนะครับ ลง6นะ 1 2 3 4 5 6ก็ถ้าเรายัง ลงไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวให้เขามาชนกันนะ เดี๋ยวขึ้นชุดที่2เรามาดูกันนะครับ โอเคครับ เพื่อไม่ให้คลิปยาวนะ ครับตอนนี้ก็เป็นการพันชั้นที่2นะครับนี่นะครับ ชั้นที่2นะครับลวดเขาจะมี2ชั้นนะถ้าสังเกตดีๆนะครับ จะพันจนมาถึงไอ้ตรงขีด C ที่1นี้นะครับ ที่ขีดไอ้เมจิกไว้นะครับ นี่นะครับจะพันมาถึงตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นอันว่าเสร็จนะครับ ครับตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ทั้งหมด 21 ซี่นะครับ นี่คือวงจรที่พันนะครับ เริ่มจากตรงนี้นะครับ มาจนถึง ซี่ที่ 21 นะครับ จะพันวงจรแบบนี้นะครับ เหมือนตอนเริ่มต้นนะครับ จนถึง 21 นะครับ พอถึง 21 เราก็พันจนเต็มนะครับ นี่นะครับ ก็จะพันมาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ลง 6 นะครับ ลง 6 ก็คือร่องที่ 6 นะครับ พอพันได้ 4 รอบครบแล้วนะครับ ก็ พอพันได้ 4 รอบครบก็มาเกี่ยว ซี่ต่อมานะครับ สังเกตร่องที่เกี่ยวก็คือถ้าเราลง 16 นะครับ ซี่หัวคอมจะเป็นซี่ที่ 3 นะครับ ที่เกี่ยวด้านในหัวแรกนะ 1 2 3 นะครับ จะเป็นซี่ที่ 3 นะครับ เกี่ยวแล้วก็มาลงร่องที่ 1 นะครับ แล้วก็ไปร่องที่ 6 นะครับ ก็คือลง 16 นะครับ แล้วก็พอได้ครบก็มาเกี่ยวซี่ที่ 4 นะครับ แล้วก็ลงร่องที่ 2 นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้คือซี่ที่เกี่ยวนะครับ ถ้าตอนนี้เกี่ยวตรงนี้ ร่องที่จะลงก็คือนี่นะครับ ก็คือ 1 2 3นี่นะครับ พันสองชั้นนะครับ ตัวนี้ สองชั้น นี่นะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้ก็จะครบแล้วนะครับ พัน ร่องชุดนี้เสร็จก็คือครบนะครับ ครับ 3 รอบแล้วก็ 4 รอบก็เป็นอัน เสร็จนะครับ นี่นะครับก็ จาก หัวในตัวนี้นะครับ ก็คือตอนนี้เราพันมาจนครบ 21 ชุดแล้วนะครับ ก็ ปลายที่ 21 ก็จะมาเกี่ยวกับ หัวที่ 1 นะครับ หัวของชุดที่ 1 นะครับ นะครับก็เป็นอัน เสร็จนะครับ ก็จะทำการตัดนะครับทีนี้นะครับ เห็นนะครับพันสองชั้นนะครับ สองชั้น ตรงซี่นี้ก็จะมีขดลวดมาวนตรงนี้สองครั้งนะครับสองชั้นก็คือ พันชั้นแรกไปแล้ว แล้วก็พันชั้นที่สองนั่นนะครับ ก็ ทำการ ตัดเลย แล้วก็วัดลงกาวด้วยนะครับ หลายๆท่านอาจจะ ตั้งอ่อนๆก็ได้นะครับ ไม่มีความชื้นเลย นี่นะครับก็ปกตินะครับ นี่นะครับ ชื้นนะ
แต่หน้าจอให้หน่อยค่ะ
โอเคนะครับวัดอย่างนี้นะครับเช็คลงกาวนะ อันนี้กาวต่อกาว อันนี้ขดลวด กับกาวโอเคครับ แล้วก็ทำการ บีบ ตรงซี่เลยนะครับ ก็
ค้อนอะไรคะ ค้อน น้องทองใช้ค้อนอะไรคะ
นะครับเป็นค้อน พลาสติกนะครับ พลาสติกแข็งนะครับตัวนี้นะครับ โอเคนะครับแล้วก็เก็บรายละเอียดนะครับเดี๋ยวตัวนี้ก็ จะเก็บรายละเอียดนะครับ ตรงนี้ก็จะเก็บรายละเอียดไม่ให้ขดลวดเขาสลัดออกมานะครับ เดี๋ยว มาดู ตอนเสร็จแล้วเนาะ
มาจ้า เรามาประกอบไดกันเลยค่ะ ถึงขั้นตอนสำคัญแล้วค่ะ ใกล้จะได้ลองแล้วนะคะทุกคน เห็นไหมคะ เดี๋ยวนะคะ ขอยืน จะได้เห็น ช่างทอง ลองเอาท่อ PVC ให้ดูอีกทีก็ได้ค่ะ เพราะว่ากล้องนี้ไม่ชัด นี่ค่ะ เห็นไหมคะ
เราก็ ต้องการจะกดทุน
นี่คือวิธีประกอบ
กดไว้ไม่ให้หลุดจากฐานนะครับ
กดไว้นะ กดทุ่นไว้นะ เห็นไหมคะ โอเค นี่ค่ะ เพราะว่าเราได้ใส่ฐานเข้าไปแล้วเรียบร้อยนะคะ คลิปใส่ฐานไปดูได้เลยนะ เมียช่างลงคลิปไว้แล้วนะคะ เป็นคลิปสั้นๆเนาะ แยกให้แล้วนะคะ จากนั้นก็ประกอบฝาแล้วร้อยน็อตได้เลยค่ะ
ลองน็อตเฉยๆนะครับลอง
ตอนนี้ช่างทองลองน็อตนะคะ ว่าเราประกอบตัวเสื้อเขาอะค่ะ ตรงรูน็อตไหมนะคะ เนาะ เพื่อให้ง่ายกับการประกอบฝาอีกทีหนึ่งนะคะ ทุกอย่างจะต้องมาร์กไว้นะคะ ต้องกลับใส่กลับที่เดิมนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไดหมุนสลับด้านนะทุกคน นี่นะคะ
ตัวนี้เขาจะมีจานรองนะครับแต่ว่าถ้าเราคว่ำปุ๊บเขาหลุดเลยนะ ก็เลยต้องการใส่แปะจระบีหน่อยนะครับ
จานตัวนี้ถ้าเราถอดเขาจะหลุดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ เห็นไหมคะ พอเราคว่ำลงเขาจะหลุดเลย เทคนิคก็คือแปะจาระบีเพื่อให้เขาแนบชิดสนิทกับตัวฝานะคะ แล้วเราก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ เป็นยังไงคะ เทคนิคนี้ไม่มีใครเขาบอกกันนะคะ นอกจากช่างทองนะ เห็นไหมคะ ตัวแหวนก็ไม่หล่นลงมาแล้วนะคะ แล้วจาระบีก็สามารถใส่ได้นะคะ เพราะว่าเราใส่ไปทางบูทอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ
ก็ใช้บล็อกฝั่งนี้นะครับ ทีนี้ก็
นี่ค่ะ เดี๋ยวประกอบเลย ขอโทษขออภัยนะคะ ถ้ากล้องมันจะสั่นไปหน่อยนะทุกคน เพราะว่า เมียช่างพยายามตามมือช่างทองนะ เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วเรามาลองกันนะคะ
โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันเลย
ค่ะเรามาลองกันเลย อุ้ย กล้องจับไม่ทันค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ ทุกคน แรงเกิน โอเคค่ะจบงานแบบสวยๆเลยจ้า ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เมียช่างด้วยนะคะคลิปนี้มาอยู่กันแบบยาวนานเลยค่ะละเอียดทุกขั้นตอนนะคะฝากแชร์ไปเยอะๆจ้า